สวัสดีค่ะ พบกับกัส Audio City ค่ะ วันนี้ Audio City ค่ะ ได้ร่วมกับบริษัทเพชรสยามซาวนะคะ มา demo และทดสอบตัว product สินค้ารุ่นใหม่เป็นไมโครโฟนไร้สายแบบดิจิตอลนะคะ รุ่น Clean Audio CA-M สอง ดี ค่ะ มากับการใช้งานพร้อมกันถึง สามสิบหก ตัวเลยค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ใช้ไมค์ถึง สามสิบหก ตัวได้จริงหรือเปล่าค่ะ มาลองกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบตัวแล้วนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก
เฮียมาทำคอนเทนต์ใหม่ สามสิบหก ชุดที่ Audio City นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ส สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบหนึ่ง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบหนึ่ง สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบหก พร้อมกันนะครับ ใช้ไมค์ได้ สามสิบหก ชุดพร้อมกันในที่เดียวกัน เป็นที่แคบๆ feedback ไม่มี เดี๋ยวเฮียจะสุ่มว่ามัน on อยู่ทุก channel หรือเปล่านะครับ เช็ค one หนึ่งสอง เช็ค one two หนึ่งสอง ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง เช็ค one two three ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ ทดสอบ on ทุก channel นะครับ เราเดินตามไปดูที่ mix ก็ได้นะครับ ว่าที่ mix มันจะเขียวเราจะ on ไว้ทุก channel หรือเปล่า นี่ครับที่มิกเซอร์มันจะเขียวทุก channel เลยครับ ไม่มีสับขาหลอก ไม่มี mute ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง สามสิบหก ชุดพร้อมกัน